สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน เป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นเสื้อสีแดงนะ จากแมป Cartoon Network Game On เลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนเข้าแมปตามเรามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนให้ทุกคนกดคำว่าเล่นได้เลย แล้วให้ทุกคนกดดู UGC เลยนะคะทุกคน วิธีการได้รับก็คือ ทุกคนต้องเล่นมินิเกมของเขาให้ติด top 150 นะ ให้ตามเรามาได้เลย แล้วกดเล่นรัวๆเลยนะ มินิเกมของเขานะคะ ทุกคนก็จะแตกต่างไปเรื่อยๆเลยนะ อันนี้นะคือเราต้องมาขโมยของในเรือนจำนะคะ ทุกคน มันก็จะมีหัวใจแบบนี้เราต้องเก็บหัวใจ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะติด top นะคะ ทุกคนเล่นแบบนี้เลย แล้วทุกคนก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจนกว่าจะติด top แล้วทุกคนก็สามารถมารับได้ตามเวลาของเขาเลยค่ะ